ครับผมตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเรารอคอยนะครับการทำอาหารค่ายครับผม หมู่แรกเลยอยู่ใกล้คุณหมูสุดเลย ทำอะไรกันครับเนี่ย
ไก่ทอดกับส้มตำ
ไก่ทอดกับอุ้ยทำไมไก่ดูสดใหม่จังเลย ทำยังไงไว้เนี่ย
ทำยังไงคะ
ทำยังไงลูก
แช่น้ำแข็ง
แช่น้ำแข็งอุ้ยฉลาดมากหนูเก่งมากลูกเปล่าค่ะคุณครูแช่ให้
ใช่
เห็นครูวาวตักน้ำแข็งอยู่เมื่อเช้า
ต้อง
เฮ้ยแจ๋วแจ๋วไก่สดมากเลยอะน่าจะอร่อยอยู่นะครับ นี่มาดู
ส้มตำนะ
มีส้มตำด้วยเหรอครับโอ้โหเดี๋ยวเราจะมากสต
ใช่
ที่แก๊งนี้
นี่นะนี่นะนี่นะ
มะละกอก็สด
ไม่
ปาด ยำมาแล้วก็มีเดี๋ยว ผมเห็น คุณไปซื้อไอ้ที่ยำมาแล้วจากตลาดมา โอ้ยอวดมะละกออย่างดี นี่จะบอกว่าที่ตลาดเรามีขายนะแบบนี้ขออนุญาตหรือคนนะครับ นี่ อันนี้เป็นแบบสำเร็จรูปก็ไม่ต้องยำเองไงถึงเวลาก็ตำเลยอยู่ที่ฝีมือแล้วตอนนี้อ่ะไปทำต่อ มาดูกันหุงเฮ้ยไม่มีข้าวเจ้าใช่ไหมลูกซัดข้าวเหนียวกันเลยมื้อนี้เคยหนึ่งบอข้าวเหนียวอ่ะ
เคยค่ะ
เคยหนึ่งหลายเทือบอเฮ้ยเทือเดียว
เทือเดียว
<laughs> ไม่เป็นไรเถื่อนี้ก็เป็นเถื่อสองถือว่าได้ลองวิชาเนาะเนี่ยพิมพ์เนาะ <laughs> ได้หมาข้าวไหมลูก มาอยู่นะอ๋อแสดงว่าเป็นอยู่อันนี้ไม่ห่วงแล้วนะถ้าเกิดว่าหมาข้าวไว้นะครับไปดูกลุ่มต่อไปครับเดี๋ยวจะพาดูเรื่อยๆนะเห็นเส้นขนมจีนแวบๆเอาเส้นขนมจีนมากินกับอะไรครับน้องพอใจ
ตำค่ะ
ส้มตำนี่ของชอบของชอบโอ้เจอคนดังแล้วครับผมคนดังครับผมดังไฟครับ
กูไม่ได้รู้แก่ไฟกูก่อเอง
อะไรนะ
นี่นุก
อย่าพูดคำว่าก่อต้องพูดคำว่า ดังไฟ ตายแล้วมีดไม่พอมีดไม่พอ คุณครูจอยพิโรธแล้วตอนนี้
หม้อก็หายค่ะ
อุ้ยเจอของเด็ดครับผมเจอของเด็ด นี่เด็ดกันใหญ่เลยนี่ใบกะเพรา <laughs> อันนี้ของเด็ดส่วนอันนี้ของหั่นครับผม เอาไปกลุ่มต่อไปเดี๋ยวจะไม่ทันนะครับกลุ่มนี้ทำไมเหลือคนเดียวครับโอ้ยเหลือสองคนหนูทำอะไรกินลูก
ทำต้มจืดแล้วก็ไก่ทอดค่ะ
ต้มจืดกับไก่ทอดตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังจะหั่นผักค่ะ
กำลังจะหั่นผักครับผมแต่ว่า
ไม่มีมีด
ไม่ <laughs> แย่เลย <laughs> งานเข้าแล้วได้เอามาไหมถามจริง
เอามาค่ะเพื่อนกำลังไปรับ
อ๋อหาไม่เจอ อันนู้นส่วนโอ้ยมีดมาแล้วมีดมาแล้วส่งมีดน่ากลัวมากลูกเรายื่นมาให้เผื่อสะดุดขาตัวเองล้มไปทิ่มเพื่อนในฮาเลยเนี่ย
ไหนอ่ะ
ทิ้งถ้าเป็นครูจะเฟี้ยงไปข้างหลัง <laughs> นี่ครับคนสวยหั่นผักยังไงก็สวยครับลูก
โอ้มันเล็กเกิน
มันเล็กไปลูก กว้างๆก่อนนะนิดนึง
บอกให้เอามาสองหัว <laughs> มาหัวเดียว
ก็ใส่น้ำเยอะๆไป ยังไงก็พอ
เน้นเนื้อค่ะไม่เน้นผักค่ะ
<laughs> ต้มจืดใส่อะไรอ่ะ
ใส่วุ้นเส้นใส่ไก่สับ
อ๋อไก่สับ
เออ
ได้ลูกอันนั้นได้
ใส่ไปเลย แล้วก็ไปล้างค่ะ
นะ
ไปล้าง
เฮ้ยให้เพื่อนไปให้เพื่อนไปเรานั่ง
หั่นไก่ต่อ
เรา เป็นแม่ครัวใหญ่เราอย่าลุกลูกเรานั่งเฝ้าเลย
อันนี้ก็
ฟาวครับหักคะแนนครับดังไฟให้เด็กครับฟาวครับ ผมจะฟ้องผู้อำนวยการ
นั่งอยู่นี่ค่ะ
<laughs> ผอ.เป็นคนติดเตานี้ <laughs> ลูกคุณหายไปไหนหมดครับ
กำลังไปเอาอุปกรณ์
อ๋อครับซึ่งเขาหาเจอไหมครับคิดว่า
นู่นค่ะได้มาแล้วค่ะ
อ๋อมาโอ้ยหมู่หนูดีนี่เอง
ตอนนี้หาหมูยอไม่เจอ
ลูกน้องไปไซเบิร์ดอีล่ะ
ลูกน้องอาบน้ำเบิดแล้วจ้ะ
อ๋อลูกน้องอาบน้ำเบิร์ดอันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
เจ้าค่ะ
ข้าวเจ้าอะไรนะ
หมูยอหายค่ะ ตอนนี้หมูยอหาย
หายทุกอย่าง
เตาก็แตก
โอ้ย ถามหมู่อื่นมีปัญหากันมากมีดมีไหมมีด
มีค่ะมี
อ๋อ เท่าที่เดินมาทุกหมู่มีปัญหาเรื่องมีดหมดเลยเอาลุยลุยสู้ๆเอาแล้ว
ไม่เจอใบกะเพรา
โอ้ยชีวิต เอาอะจะออกหมู่หรือจ่าครับงานนี้ เอาไปดูหมู่ต่อไปเขาเผชิญชะตากรรมครับ ทำอะไรกินครับพี่เกต
ทำหมูทอดแล้วก็ลาบค่ะ
อ๋อลาบไอคนนี้นายหมูใช่ไหมเนี่ย อ๋อครูนี่มาโอ้ยครับขอโทษขอโทษโอ้ยคุณครู อ๋อครับผมครับผม
ครูเป็นกรรมการไหมคะ
กับครูกรรมการเลย
เรียบร้อยจะทำให้
อันนี้นั่งเฝ้าเฉยๆนะไม่งั้นหักคะแนนนะอ๋อหมูนู้นโดนหักคะแนนไปแล้วเตาก็แตก <laughs> ติดไฟยังไงให้เตาแตก
เค็มนะคะหมูอ่ะ
เค็มแล้วเพราะว่าเค็มเพราะเกลือใช่ไหม
เพราะมือหนู
เพราะมือ <laughs> อันนี้ทุบกระเทียมหรือหั่นนะลูก
ตอนแรกก็ทุบแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อ เริ่มศูนย์แล้วทุบไปทุบมาเริ่มศูนย์แล้ว
ตอนใส่มันเยอะ
แล้วมันล้างผักชั่วโมงแล้วล่ะ
ปรากฏว่าตีไปตีมามือขาด โดนคมมีด อ๋อเขาเปลือกออกที่หลังนี่เขามีกรรมวิธีของเขาเห็นไหม มีอยู่108วิธีในการเอาเปลือกกระเทียมออกซึ่งเขาคือหนึ่งในนั้นนะ โอเคอย่าลืมว่าเปลือกออกนะลูกไม่งั้นไหม้นะถ้าเราทอดหมูเปลือกกระเทียมจะไหม้ก่อนเดี๋ยวมันจะดำต้องเอาเปลือกออกให้หมด โอเคเดี๋ยวไปดูหมู่อื่น เป็นไงมั่งคนดัง
เดี๋ยวคนดังนะคะรู้เปล่า
ดังอะไรครับ
ดังไฟ
แง่ ได้ หนูไม่ต้องคนลูกปล่อยให้มันเดือดก่อนเอาไหมเอาไหม
แล้ว
เอาไหม ตังเอาไหม เอาไหมตอบ
เอาค่ะ
เอาโอ้ยตังเป็นคนเยี่ยมมากตังเป็นคนเอาถ่านลูก ได้สองมุกโบ๊ะบ้ามากกลุ่มนี้เดี๋ยวมาใหม่
มาใหม่ที่แปลว่าไม่มา
ไม่มาแล้ว <laughs> มาดูหมู่นี้ครับผมหมู่นี้ตึงเปี้ยเลยนะครับไม่รู้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับ ตอนนี้หมู่อื่นประสบเหตุการณ์เดียวกันก็คือมีดหาย หมู่นี้เจอแบบเขาไหมลูก
ไม่
โอ้โหเยี่ยมมากเลย ยังไม่มีใครไปอาบน้ำเลย ไม่แบ่งกันเดี๋ยวน้ำไม่พอนะเว้ยต้องแบ่งกันไปตอนนี้ทำอะไรกินครับแม่ครัวใหญ่ครับ
ทำไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดโอ้โหใส่เครื่องปรุงอะไรบ้าง
ใส่ซูรสกับน้ำปลาค่ะ
จุดแล้วกันน้ำมันสองอย่างพอ ไม่หมักหน่อยไหมไม่มีกระเทียมใช่ไหมลูก ไม่มีมีดไม่หายแต่กระเทียมไม่มีครับผมกลุ่มนี้ อ้าวสู้ๆไหนหุงข้าวยัง
กลางหุงค่ะ
กำลังหุงครับผม เจอคนดังอีกแล้วครับผมโอ้มุกนี้ใช้ได้ทุกกลุ่มเจอคนดังอีกแล้วครับผม ดังอะไรลูก
ดังไฟ
ดังไฟครับนี่มุกคลาสสิกโรงเรียนมาให้เปล่าเราต้องมีทุกปี <laughs> ในมือคืออะไรครับ
หมูสับค่ะ
หมูสับกำลังจะทิ้งลงในไฟใช่ไหมอ๋อก็ให้มันสุกคานี้นะ ไหนข้าว ตอนนี้หนู แผนกหุงข้าวใช่ไหมลูก แผนกหุงข้าว <laughs> มาดูหน่อย แวบ อย่าเพิ่งคนนะรอให้เดือดก่อนค่อยคน ไปดูหมูต่อไปเป็นไงบ้างครับหมูนี้ เดี๋ยว กระทะยังไม่เดือดหรือเดือดแล้ว <laughs> กูป๊อป
เดือดแล้วนิดนึงค่ะ
อ๋อเดือดแล้วเอานี้อันนี้จะกำลังจะทำอะไรครับ
ยำลูกชิ้นค่ะ
อ๋อยำลูกชิ้นอันนี้คือขั้นตอนของการลวกใช่ไหมครับ ลวกในน้ำธรรมดาครับผมไม่ได้ลวกในน้ำเดือดนะ <laughs> อ๋อยำลูกชิ้นยำลูกชิ้นอุ้ยฝั่งนี้ไก่เขียวๆผิดปกตินะลูกได้แช่เย็นไหม ไก่ทำไมไก่เขียวๆผิดปกติ ได้แช่เย็นไหมครับ
ใช่
แช่อยู่นะ โอ้โหมีกะเพราด้วยกะเพราเยอะ ครูจะบอกให้ดิม หมูนู้นใบกะเพราหายหมูไอ้หนูดีใบกะเพราหายครับ <laughs> ไปกันต่อ อ้าวเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้เจอมาม่าแล้ว มาม่ายี่ห้ออะไรครับ
ต้มยำต้มยำ
ต้มยำอ๋อมาม่ายี่ห้อมาม่า
ใช่แบบไม่
<laughs> อ้าวพี่ฝอยทำอะไรกินครับ
ข้าวผัดหมูกับ ยำมาม่าค่ะ
โอ้โหยำมาม่ายำมาม่าที่เป็นชื่อของรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อหนึ่งใช่ไหม
เฮ้ยอันนั้นมันยามาฮ่า
เอ้ยโบ๊ะบ้ามาก ไม่เสียชื่อนะเฮ้ยเห็นนางเอกเขาก็ใส่เสื้ออันนี้นี่นู่นสองคนนู้น
ใส่คู่กัน
เอ้ยไอ้สองคนนั้นโชว์เสื้อหน่อยโชว์เสื้อหน่อย โอ้โหเสื้อทีมเสื้อทีม ป้าดซื้อมาจากไหน
ในไหน TikTok
ใน TikTok นี่ครับตกเป็นทาสของ TikTok ไปอีก3คนครับผม
มี4 คน
4 คนอีกใครอีกคนหนึ่ง
หนูดี
หนูไอ้หนูดีเหรอ
นรกแตก
หนูดีนรกแตก อ้าวทำต่อไปอันนี้รอให้น้ำเดือดก่อนหรือเปล่าหรือว่าใส่ลงไปเลย
ไปเลย
โอ้ยหาแดกดากมึงเอ้ย
รอชิมข้าวผัดหมู
ครูจะกล้าชิมอ่ะครูจะเสี่ยงชีวิตชิมของหนู
กล้าพูดนะ
ครับครับครับทำอะไรบ้างนะทวนอีกรอบนึง
ข้าวผัดหมูแล้วก็ยำมาม่า
ยำมาม่าครับผมอันนี้หุงข้าวอยู่ใช่ไหม โอ้ทำไมหนูกินเลือดแล้วลูกหนูเป็นปอบเหรอ
แล้วเดี๋ยวจะเหมือนหนูเวอร์ชันนั้นอะ
โอ้โหนี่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 ของแท้ของแท้ตัดมาจากไหนเนี่ย แวบเอาน้ำใส่อีกลูกน้ำน้อยไป น้ำใส่อีกมันจะแห้งอยู่แล้ว เอาน้ำใส่ไปเยอะๆเลยเดี๋ยวค่อยรินออกครูเก๋ครับหมู่นี้ทำอะไรครับ
หุงข้าวค่ะ
หุงข้าว มีอะไรกิน
ค่ะผัด
อ๋อผัดผักบุ้ง
แล้วก็มีไข่เจียวหมูสับค่ะ
ผัดผักบุ้งไฟไม่ใช่ไฟแดงนะผัดผักบุ้งไฟยังไม่ติดครับผม <laughs> ผักบุ้งไฟมอดครับผมนี่ มาดูนางเอกของเรา
โอ้ยอายจังเลยโอ้ยเขินจังเลย
ไม่ใช่ครับ หนีครับ น้องดีมทำอะไรกินลูก
โอ้ยผัดผักบุ้งค่ะ
ต้มยำผักบุ้ง
ผัดผัก
อ๋อผัดผักบุ้งโอ้ ต้องใส่อะไรบ้างเอ้ยหนี อีตัวประกอบ
หนูไม่ใช่
น้องดีมใส่อะไรบ้างลูกผัดผักบุ้ง
กระเทียม
กระเทียมผักบุ้ง
พริก
พริก
แล้วก็อะไรอีกนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บๆเจอคนสวยกว่าหนูแล้ว หนูชื่ออะไรลูก
ชื่อขิมค่ะ
หนูชื่อขิมหนูย้ายมาจากโรงเรียนไหน
โรงเรียนแม่พระค่ะ
อ๋อหนูย้ายมาตอนปไหนเนี่ย
ป.1 ค่ะ
อ้าวมาอยู่นี่นานแล้วเหรอทำไมครูเพิ่งเห็น
ใส่แมสค่ะ
อ๋อใส่แมส
ดีมโกนะมีคนสวยกว่าดีมอ่ะ
เอาก็สวยกว่าสวยกว่า เห็นไหมครูตาดีเห็นแป๊บเดียวครูรู้เลยอย่าอีนางอิจฉาไอ้กสต
กินส้มตำ
กินส้มตำ
แต่วันนี้ไม่ทานส้มตำ
อ่ะทวนผัดผักบุ้งใส่อะไรบ้าง
เอ้ยเอาตั้งแต่นั้น
เอาทั้งหมดเลยเท่าที่นึกได้
เอาซ้ำจากนั้นเลยใช่ไหมซ้ำจากนั้นเลย
ครับ
มีอะไรบ้างนะ
ให้ไอดีมันนึกก่อน
กระเทียมพริก มาม่า
<laughs> ผัดผักบุ้งบ้านไหนใส่มาม่าวะ
ผัดผักบุ้ง
อะไรนะฝอย ฝอยว่าอะไรนะ
นิ้วครูไปโดนอะไร
นิ้วครูไป
เห็นไหมสาเหตุที่กวนเขาไปทั่ว ครูรู้ไหมว่า
<laughs> นิ้วครูโดนขาไม้หนีบเมื่อเช้า <laughs> เมื่อเช้ารีบนะไปเอาขาไม้ปรากฏว่าขาไม้มันหนักนะครูก็เลยปล่อยแล้วขาไม้มันหล่นทับนะครับ ซึ่งแรงมากขาไม้วงเราเป็นไงน้ำหนักขาไม้วงเรา
โอ้ยนิ้ว
น้ำหนักมหาศาลมาก
เคยโดนแล้วไม่หนักเท่าครูหนูดีใจมาก
อันนี้หนีบครูไม่แน่ใจว่ากระดูกแตกหรือเปล่าครูก็เลยอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวจบงานครูค่อยไปตรวจ ปวดมากอ่ะโอเคเดี๋ยวครูไปหมู่ต่อไปเอ้ยอย่าบอกนะอยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ย อุ้ยบังเอิญจังเลย
ไม่บังเอิญค่ะ
ฮะ แล้วได้แสดงชุดเดียวกันป่ะ
แสดงชุดเดียวกันแต่ว่าน้องแสดง
เหรอโอ้เยี่ยมมากลูกอ่ะเดี๋ยวไปหมู่อื่นเดี๋ยวแบตหมดก่อนไปก่อนนะน้องขิม <laughs> ซุ่มตัวประกอบ <laughs> โอ้ยนึ่งข้าวด้วยน้องเกรซ5/2แวบนี่ใกล้สุกแล้ว เป็นไงหวานโดนใครต่อยตามมา
ตาลค่ะ
<laughs> ครูตาลต่อย เนี่ยทีหลังแก้เผ็ดครูตาลคืนเลย เวลาเขาซ้อมเราหนักๆเราหาอะไรแก้เผ็ดเขาคืนวันนั้นครูแกล้งหนูใช่ไหมบอกเขา แกล้งปั่นหัวเขาเลย
จ้า
ถ้าเขาเอาจริงบอกครูหมูสั่งค่ะ <laughs> ครูหมูบอกให้หนูทำค่ะอันนี้ไม่ปิดฝาหม้อลูก
เขาไม่เอาฝาหม้อมา
อ๋อต้องหาอะไรมาปิดอันนี้ต้องหาอะไรมาปิดนะไม่งั้นไม่สุกได้ไหมลงกลางๆหมู่นี้ทำอะไรกินครับ ทำอะไรกินลูก
ไข่เจียวค่ะ
ไข่เจียวไข่เจียวทำไมมีพริกครับ ไข่เจียวทำไมมีพริกด้วย
น่าจะใส่พริกค่ะ
อ๋อไข่เจียวใส่พริก อันนี้แผนกหั่นอันนู้นแผนกทุบนะครับ หนูระวังไอ้คมมีดมันซัดนิ้วหนูนะมีแต่พวกโง่เท่านั้นแหละที่ทำให้นิ้วตัวเองเจ็บอ่ะ <laughs> มีแต่พวกโง่ๆเท่านั้นแหละ <laughs> โอเคไปกันต่อตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะครับ ฝนตกครับผม ทีแรกของเนตรนารีมีแผนจะทำอาหารกันที่หน้าตึกเขียวนะเพราะว่ามันจะโล่งกว่าอากาศจะถ่ายเทได้สะดวกกว่านะครับปรากฏว่าอยู่ๆฝนตกทั้งนี้ไม่ตกมาอู้ตั้งแต่ธันวานู้นน่ะ เราไม่เจอฝนมาตั้งแต่ปลายพฤศจิกาแล้วก็ธันวาแล้วก็มกราไม่มีฝนแม้แต่เม็ดเดียวนะครับปรากฏว่าวันนี้ฝนมาเฉยเลยครับ แล้วเมื่อกี้ดูพยากรณ์อากาศเนี่ยกลุ่มฝนมีแค่กระหย่อมตรงเรานี่แหละ <laughs> ที่อื่นไม่มีนะครับในประเทศไทยไม่มีนะครับมีแต่ที่เราที่เดียวแปลกมากเหมือนเอามากวนกันมากสตกันเฉยๆแต่ไม่เป็นไรนะครับทีนี้เราก็เลยย้ายให้เนตรนารีเข้ามาทำในโดมนี้ทีแรกกักโดมนี้ไว้ว่าจะทำเอาไว้จัดสถานที่ทำกิจกรรมรอบกองไฟแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับนะก็ให้เด็กๆเข้ามาทำในนี้ปลอดภัยดีนะครับจะได้ไม่ต้องยักย้ายถ่ายเทให้ลำบากโอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนติดตามคลิปหน้ากับการรีวิวกลุ่มของลูกเสือนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับ